ร่วมเปิดศึกโดย
ปกตินะคะคุณผู้ชมเวลามาเล่นศึก สิบสอง ราศีกับเราเช็คดวงเราก็จะแยกเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ ครับผม
งั้นข้อนี้จัดทุกอย่างไว้รวมกันเลยดีไหมคะ
ทั้งงานทั้งรักเลยครับผม
เอามาเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ งานล่มรักร่วง
โอ้
สวยที่สุดชุดดวงให้หยุดหยุดหยุดมาเป็นชุดพร้อมกันทุกวันพุธอยากดูบอลที่สุดแต่มันไม่หนุกถูกวางสนุก
ตอบว่าราศี ราศีมีนตัวเองโถ
อ้าว
นี่น่าทำหน้าเศร้า
ยังไงอะทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
แล้วงานมันล่มเหรอหรือไงมีแววเหรอ
เอ่อ
แล้วบอกพี่ไม่มีแฟนรักมันจะล่มได้ยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเอ่อ
เออ เริ่มเออแล้วเว้ยเริ่มเออ
ในในคำว่ารักร่มในที่นี้คือเหมือนกับว่าแบบอาจจะเป็นคนที่คุยมาสักระยะหนึ่ง
ครับ
เอองั้นแสดงว่ามีคนคุยกับเราสักระยะแล้วสิ
เราก็ ล่มไปแล้วครับไปไประยะไประยะหนึ่งแล้วครับผม
ร้องไห้ ร้องไห้ปะเนี่ย
งั้นเอาไหมเอางี้ไหมคุยกับคนใหม่คุยกับคนใหม่
ฮะ ฮะ
พี่เดี๋ยวเอาเบอร์ให้เอาพี่บ๊อบบี้ไหม
บ๊อบบี้นั่นคือผัวของเจครับครับครับเขาไม่ได้ชอบครับผม
อ๋อ
ฮะ
อกหักครับบอม
ฮะ
โอ้ยท่านหน้าตาอย่างพี่นี่ต้องเจออีกเยอะ
โอ้โหวันนั้นเห็นนั่งร้องไห้อยู่
อ๋อ
งานเราก็ไปเช็คมา
ใช่
เอองานก็ดี
แล้วงานออกจะดี
เรื่องงานก็พอดีว่าก่อนอันนี้ก็มีตัวหนึ่งที่ต้องล่มไปเนื่องจากว่ามันเออมี
ไหมเหรอ
time conflict กัน
อ๋อ
Hi บอม Hi บอม
คิดออกยังว่าถ้าติดเกาะจะเลือกบอมเปล่า
เอาเลือกบอมก็ได้
โอเค
ผมกินทรายฮะ
เตรียมตอบว่าราศีพฤษภค่ะพี่แจ๊คค่ะ
พี่แจ๊ด
ทำไม
หนูไม่ได้แช่งนะคะ แต่หนู
นั่นแหละเขาเรียกว่าแช่งลูก
นั่นแหละเขาเรียกว่าแช่งแหละ
ทำไมอ่ะ
แต่หนูเดาล้วนๆหนูคิดไม่ออก
เออเออเดา เดาเอาใช่ไหมเรื่องร้ายๆก็ให้พี่แจ๊ดไป
ใช่ โอ้ไม่ไม่
ครับผม
ดีแล้ว
ค่ะไม่ไม่
เราอันนี้เราตอบเพราะว่าตามราศีหรือดูสารหน้าของเขาครับผม
ดูสารรูป
นี่สารรูปรวมกับหนังหน้าเลยนะเนี่ยสารหน้าเนี่ย
พี่อู๊ดตอบว่าราศี ราศีมีนค่ะน้องบอมด้วย
ครับพี่บอมอีกแล้ว
ทำไม
เออ
ที่แรกเลยนี่
นี่บอมเขายังตอบตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่เขายังตอบตัวเองแล้วก็เหตุผลที่เขาให้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ มีเหตุผลอยู่นะครับผม
ค่ะพี่
ส่วนแจ๊สเนี่ยคือชีวิตมันบัดซบมานานแล้ว ผมก็ไม่เลือก
ไม่มีอะไรแย่กว่านี้อีกแล้ว
พี่รู้เหรอพี่อ้วนรู้เหรอครับ
มันเหมือนมันเหมือนจะไปแล้วแวะเข้าบ้านอีกอ่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรที่จะ
เฮ้ยประตูก็ล็อกนะ
อ่าพี่แจ๊ส
มาพี่แจ๊ดค่ะพี่แจ๊ดตอบว่าราศีพฤษภค่ะตัวเอง
อ้าวทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
อืม
ปีนี้ผมชงด้วย ก็ไปชวด
อ๋อ
ชงให้ใครกินอ่ะ
เออก็ให้คุณแม่กิน
ไม่ได้ชงให้กันกินอย่างนั้นครับผม
ไอ้นี่พวกปลาสวายเผลอไปตอด ครับ ดวงปีชงครับปีนี้ปีชง
ครับ
แล้วไง
ไปแก้ชงมาที่วัดเล่งลี่ยี่
แก้ยังแก้ยังโอ้ยไม่มีอะไรแล้ว
แล้วแก้
สาขาไหนเล่งลี่
อะไรครับ
สาขาไหน
เล่งลี่ยี่เหรอพระประแดง
มันมีสองที่บางบัวทองกับเยาวราช
เยาวราชกับบางบัวทองพี่บูพี่บูพี่บูตอบว่า ราศี ราศีมีนด้วยค่ะน้องบอมด้วย
อ้าว ทำไมถึงเป็นพี่บอม
เขาน่าจะบอกว่างานเยอะแล้วมีแบบว่าเขาบอกมาแย่งตัวกันอ่ะแล้วคนนี้ก็คุยคิวไม่ตรงกันคุยคิวไม่ตรงอาจจะพลาดบางเรื่องอะไรอย่างนี้
เรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องหนังเรื่องละครเรื่องโฆษณาอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี้แพรวพราวมีจังหวะมีจังหวะ
โอเคแต่เราไม่มีปัญหา
ครับผมไม่มีปัญหาเลยครับผมผมอยู่ที่นี่แหละครับผมรักที่นี่ครับ
เขาบอกอย่าเพิ่งมาตอนนี้ส่งเริ่มส่งคุยทางจิตและสื่อทางจิต
อะไรอ่ะ
ขอให้ไปที่อื่นก่อนด้วยไม่ตอบไม่เขียนใส่บอร์ดด้วยทำได้คนเดียวนี่แหละทำได้คนเดียวมาค่ะน้องเดียวค่ะน้องเดียวตอบว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะตัวเอง
เดียว ทำไมอ่ะ
มันไม่เศร้าขนาดนั้น
ทำไมอ่ะ
อันนี้จากมุมมอง
คุณมีความรักอยู่ช่วงนี้เหรอ
เน้นเน้นเน้นเรื่องความรักเฉยๆคือมันไม่มันไม่มี
เราเลือกเยอะเหรอหรือว่า
ยังไม่เจอมาหลายปีแล้วอะไรประมาณนี้ฮะ
โอ้โหใครเลยเหรอ
ยังไม่มีเลยครับ
จริงป่ะ
ทำงานเยอะ
คุณเดียว
ไม่มีเวลาให้
เราซื้อเอาใช่ซื้อเอา ซื้อความ
ซื้อด้วยใจซื้อด้วยใจ
นี่
ครับผมก็เลยแบบว่าเรื่องความ
แล้วงานคุณอ่ะ
งานก็ดีออกนี่มะปรางบอกงานอีเวนต์เยอะ
ถ้าไม่อยากรักร่วงก็มาหามะปรางสิคะ
ดูหน้าพี่ดิดูขอบคุณในการชงให้หนูนะคะ
เรื่องงานไม่เท่าไหร่เรื่องความรักน่าสงสารน่าสงสารพี่ผัดตอบว่าราศี ราศีพฤษภค่ะ
ทำไมครับพี่
ตอบเนี่ยนะไม่มีอะไรหรอกด้วยความหมั่นไส้มันไงเพ่นพ่านป๊อกแป๊บใครเขาจะอะไรก็เที่ยวเดินไปหมดไงเลยให้มันโดนไปสักคนที่ได้กัน
ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
ไม่มีมันไม่มี
สังคมโลกนี้ไม่รักผมเนี่ย
เออ ที่แก๊ปพูดอะไรก็ได้ใครพูดอะไรก็ได้เดี่ยวพูดอะไรก็ได้หมด
ดูดีไปหมดเออทำไมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย
เออ เขามีเตือนกันแบบนี้ค่ะเอามา
ชอบชอบ
สิงโตพี่สิงโตพี่เอาดูพี่สิงโตตอบว่าราศี ราศีพฤษภค่ะด้วย
อันนี้ตอบ
ไม่ตามตัวเองแล้วเหรอ เห็นตามตัวเองอยู่ต้องหลายข้อ
ตอบไม่ค่อยถูกเลยครับ
ก็
เลยเลยเชื่อเรื่องดวงเห็นเห็นพี่แจ๊คเขาบอกเขาปีชงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าปีชงนี่น่าจะมาน่าจะมาแล้วแหละ
พี่บอส
พี่บอส
พี่บอสค่ะพี่บอสตอบว่าราศี
ตามมาตั้งแต่ข้อเมื่อกี้
ราศีพฤษภค่ะเป็นพี่แจ๊คด้วย
ด้วย
นี่ซื้อหวยซื้อหวย
แจ๊คเยอะเหมือนกันนะ
ซื้อหวยซื้อหวย
ปีเนี้ย
ผมคิดว่าอะไรที่ไม่ดีหน้าพี่ก็ลอยมาคนแรกครับ
อ๋อ อะไรที่ไม่ดีก็จะนึกถึงหน้าพี่คนแรก
อ๋ออะไรไม่ดีหรอกถึงผมคนแรกไม่เป็นไรคุณทำอะไรผมไม่โกรธหรอกถือว่าเราเป็นนักแสดงเหมือนกัน
ครับผม
ทำงานวงการเดียวกันผมไม่คิดอะไรคือมันเป็นคำตอบที่จะต้องตอบกันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ ครับผม
ไม่ด่าน้ำหลังด้วยอะไรอะไร
โอ้โห โอ้โห
ด่าลับหลัง
เอามาค่ะมะปรางค่ะมะปรางตอบว่า ราศี ราศีพฤษภค่ะพี่แจ๊ดด้วยพี่แจ๊ดด้วย อะไรไม่ดีนึกถึงหน้าเขาอีกสิ
ต้องกราบขอขมากรรมด้วยนะคะพี่แจ๊ดค่ะทุกอย่างเป็นแค่การแสดงนะคะพี่
ไม่เป็นไร
อย่าไปด่าเขา
ไม่เคยว่านี่น้องเป็นผู้หญิงนะไม่เคยว่าใครผมเคยว่าใครชีวิต
ลับหลังปั๊บ
ทำงานวงการเดียวกันโธ่
ลับหลัง
โอ้โห พี่แจ๊ดตอบว่า ราศี ราศีพฤษภค่ะเป็นพี่แจ๊ด
โอ้มาทางแจ๊ดเยอะเว้ย
ปีนี้แจ๊ดเอ้ยทำใจเถอะ
ข้อหนึ่งครับ
ครับ
เพราะว่า ไปสาขาพระประแดงนี่มันไม่มี เท่ากับว่ามันไม่ช่วยการชงอะไรของพี่เลย เท่ากับไม่ช่วยอะไรชงเลย
ไอผิดที่
ใช่ครับ
โดนซะเลย
และอย่างหนึ่งคือไม่มีอะไร ชอบตอนเขาสลบอยากให้เขาสลบ
อยากให้เขาสลบ
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ผมชอบจริงนะ เล่นเล่น
สลบสลบ
เออมันสนุกมากเลย
สวิตช์มันดับไปเลยเดี๋ยวคุณแม่อีกคนนึงอย่าเพิ่ง
ฮะ
แกลืม
อ้าวทำไมเหลือ
แกลืมพี่
อ๋อเราเว้นไว้ อ๋อ
เออ พี่ขอทายนะคะ พี่ขอโทษนะ พี่ก็ไม่ตั้งใจแต่จากเซนส์ของพี่ว่าไม่มีใครทายเขาเลย พี่เลยขอเลือกเขาเป็นคนสุดท้าย
ตอบว่าราศีเมถุนค่ะ
น้องบอส ทำไมครับทำไมครับ
มาบ่อยไงมาบ่อย ถ้าไม่เลือกก็จะ
เคยเล่นละครกับน้องบอส แต่ถ้าทางน้องบอสจะเป็นคนที่รักไม่รุ่ง
อ๋อ
มุ่งแต่งงาน มุ่งแต่งงาน
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์งานล่มรักร่วงคือราศี เออเหนื่อย ราศี มีคนถูกนะครับ ราศี ราศี